วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้า Nergal ตัวแท้งสาย Defender ที่มีอัตราการบล็อกแล้วก็การลด damage นะครับสูงที่สุดในปัจจุบัน อีกทั้งยังเป็นตัวแท้งที่มี damage สูงมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับ ความสามารถ trait ก็คือสามารถบล็อกได้นะครับ เช่นเดียวกับตัวแท้งสาย Defender โดยส่วนใหญ่ ซึ่งจะมีอัตราการบล็อกคือ 50%ทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านข้างนะครับ เมื่อได้รับ Physical Damage เมื่อบล็อกสำเร็จจะสามารถลด damage ได้ถึง 20%แต่ว่าเจ้า Nergal นะครับเมื่อสิ้น turn จะสามารถเก็บ stack ที่ชื่อว่า Shield Charge ได้ โดย Shield Charge นะครับจะเปลี่ยนการบล็อกจาก 50%เป็น 100%แล้วก็เมื่อบล็อกสำเร็จนะครับจะเพิ่มการลด damage เพิ่มเติมอีก 10%ต่อ 1 stack และเมื่อการบล็อกครั้งนั้นเกิดขึ้นต่อ Physical Damage แบบ Single Target นะครับก็จะถูก Remove stack นี้ออกไปทันที และเมื่อการบล็อกสำเร็จจะสะสม stack อีกตัวที่ชื่อว่า Bayonet Charge นะครับโดยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตี 10%โดย stack นี้จะทำการเป็น 2 เท่าเมื่อโจมตีใส่ศัตรูที่มีสัญลักษณ์ของ Hangman Mark และหลังจากการโจมตีด้วย stack นี้นะครับก็คือ stack ทั้งหมดจะถูกรีมูฟออกไปทันที ที่ 2 ดาว stack Shield Charge ที่เกี่ยวข้องกับการบล็อกจะสะสมได้สูงสุด 2 stack เท่ากับว่าสามารถบล็อก damage นะครับได้สูงสุดถึง 40%และที่ 3 ดาวการบล็อกจะถูกอัปเกรดขึ้นไปอีกนะครับจาก stack Shield Charge ปกติจะอัพขั้นขึ้นไปเป็น Powerful Shield Charge โดยจะเป็นการบล็อก 100% เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวที่ลด damage นะต่อ1 stack เนี่ยจาก 10%จะอัพขั้นขึ้นไปเป็น 15 หมายความว่าสะสมได้สูงสุด 2 stack นะครับก็คือบล็อก damage เพิ่มเติมได้ 30%เมื่อรวมกับพื้นฐาน 20 จะเป็นบล็อก damage ได้ทั้งหมด 50%ด้วยกันนะครับ โดย stack จะถูกรีมูฟออกไป 1 stack หลังจากการบล็อกสำเร็จเหมือนกันนะครับ ที่ 4 ดาว stack Bayonet Charge นะครับก็คือจะสะสมได้สูงสุด 2 stack หมายความว่าหลังจากการบล็อกสำเร็จนะครับแล้วโจมตีใส่ตัวที่มี Hangman Mark นะพลังโจมตีจะเพิ่มได้สูงสุดนะครับถึง 40%เลย และถูกรีมูฟออกไปทันทีเช่นกันนะครับหลังจากโจมตีเสร็จสิ้น และที่ 5 ดาว นอกจาก stack ที่สะสมได้สูงสุด 2 ครั้งนะครับของ Powerful Shield Charge กับ Bayonet Charge นั่นหมายความว่า Nergal ที่ 5 ดาวนะครับจะมีอัตราการบล็อกได้สูงสุดคือ 100%แล้วก็ลด damage จากการบล็อกได้สูงสุดถึง 50%โจมตีได้แรงขึ้นสูงสุด 40%ต่อตัวที่มี Hangman Mark และลด cooldown ได้ทุก skill ทุก turn เมื่อบล็อกสำเร็จนะครับในแต่ละ turn จึงพูดได้ว่าแค่ความสามารถ trait นะครับก็ทำให้ Nergal เป็นตัวแท้งที่บล็อกได้ดีที่สุดในเกมนี้ แล้วก็มี damage ในการโจมตีนะครับสูงเป็นอันดับต้นๆด้วยเมื่อเทียบกับตัวแท้งด้วยกัน การโจมตีปกติเป็น physical ระยะใกล้ skill ตั้งต้นที่ให้มานะครับจะเป็น physical 1เป้าหมาย 30%แต่จะโจมตีซ้ำอีกครั้งนะครับเป็น damage ก็คือคิดเป็น 200%ของพลังป้องกันกายภาพ แต่จะไม่เกิน 150%นะครับของพลังโจมตีกายภาพ และ knockback ได้อีก 2 ช่อง แต่ใช้ค่า cost ค่อนข้างสูงนะครับก็คือ 3 หน่วย ถือเป็นท่าโจมตีที่แรงมากๆท่าหนึ่งนะครับของตัวที่เป็นแทงเพราะว่ามักจะมีค่าพลังป้องกันกายภาพค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ skill rank 1แนะนำให้เอาฝั่งซ้ายนะครับ Fast Cover จะเป็น instant นะครับที่จะไม่เสีย action ไม่เสีย turn เจ้า Nergal จะทำการสลับตำแหน่งนะครับกับตัวใดตัวหนึ่งในทีมของเรานะในระยะ 3 ช่องสูงสุด และทั้งคู่จะได้รับ Physical Shield เป็นโล่ป้องกันกายภาพ คิดเป็น 50%ของพลังโจมตีกายภาพ นอกจากนั้นหลังจากใช้ท่านี้นะครับ เจ้า Nergal จะอยู่ในสภาพที่สามารถ cover ปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ในระยะ 1 ช่อง ผลของสกิลนี้ทั้งหมดนะครับมีระยะเวลา 2 turn ซึ่งก็จะเท่ากับ cooldown skill และเป็นสกิล instant หมายความว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่สามารถสร้างโล่นะครับให้กับตัวที่ต้องการปกป้องได้ แล้วก็สลับตำแหน่งได้ รวมถึงมีผลแทบจะตลอดเวลานะครับ จึงเป็นสกิลที่ใช้ปกป้องตัวเอง แล้วก็ปกป้องเพื่อนร่วมทีมนะครับได้ดีมากๆสกิลหนึ่งส่วนสกิลฝั่งขวานะครับเป็นการโจมตีเป้าหมายเดียว 130%แล้วก็ลด speed ลงนะครับ 100 เป็นเวลา 2 turn ซึ่งเป็นสกิลที่หาได้ทั่วๆไปนะครับในสายโจมตีตัวอื่น ดังนั้นแนะนำเป็นฝั่งซ้ายนะครับ สกิล rank 3เป็นสกิลที่ดีมาก2สกิลนะครับแนะนำว่าให้ใช้คาสซาเลียนะ เปิดทั้ง 2 สกิลเลย โดยฝั่งซ้ายจะเป็น instant นะครับที่ในระยะ 5 ช่อง และแปะ Hangman Mark แปะ debuff ลดพลังโจมตี และแปะ debuff ที่ทำให้โดนโจมตีแรงขึ้น ต่อศัตรูทั้ง 5 ตัวนะครับตลอดทั้งแนวทาง ผลของ debuff ทั้งหมดนะครับมีผล 2 turn และมี cooldown 4 turn เพียงแต่เงื่อนไขการใช้งานจะต้องมีศัตรูนะครับที่อยู่ในแนวเส้นตรงให้เยอะที่สุด ส่วนฝั่งขวาจะเป็น passive ที่ตอนต้น turn ถ้าเจ้า Nergal ไม่อยู่ในระยะทำการของศัตรูนะครับหรือก็คือช่องสีฟ้า จะทำการเก็บ stack Bayonet Charge ซึ่งปกติ stack Bayonet Charge นะครับจะสะสมได้จากตัว trait นะครับกรณีที่บล็อกสำเร็จเท่านั้น เท่ากับว่าก็จะมี 2 วิธีการนะครับในการสะสม Bayonet Charge นะ ก็คือบล็อกสำเร็จหรือไม่ก็ยืนอยู่ในพื้นที่นะครับนอกระยะโจมตีของศัตรูที่เป็นพื้นที่สีฟ้า และสกิลนี้นะครับจะเพิ่มความสามารถนอกเหนือจากการเพิ่มพลังโจมตีสูงสุด 20%ต่อ1 stack ต่อศัตรูที่มี Hangman Mark แล้วเนี่ย ก็ยังจะเพิ่ม damage ขึ้น 30%แล้วก็ดูดเลือดได้อีก 30%ต่อศัตรูที่มี Hangman Mark เท่ากับว่าการที่มีสกิลนี้นะครับจะทำให้เจ้า Nergal นะครับโจมตีใส่ตัวที่มี Hangman Mark นะครับ damage ได้แรงมากๆเลยนะ rank 3จะเป็นสกิลที่ดีมากทั้ง2สกิลนะครับ rank 5 up ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น reaction ที่เมื่อใกล้ตายนะครับเลือดต่ำกว่า 30%จะสร้าง dodge นะครับสามารถหลบหลีกการโจมตีที่เป็น single target ได้ เป็นเวลา1 turn แล้วก็ single target เนี่ยไม่ได้นับแค่เฉพาะ physical นะครับรวมไปถึง magical ด้วย จะกันไม่ได้แค่อย่างเดียวก็คือสกิล AOE นะครับ นอกจากนั้นนะครับตอนต้น turn จะสามารถ Recovery 50%ของ HP ได้ด้วย แต่ว่ามี cooldown นานถึง 7 turn นะครับ ซึ่งสกิลนี้จะแสดงประสิทธิภาพสูงสุดก็ต่อเมื่อเจ้า Nergal มี 5 ดาวนะครับที่สามารถลด cooldown สกิลได้ 1 turn ต่อ 1 การบล็อก ก็หมายความว่าเจ้า Nergal ที่ 5 ดาว แค่บล็อกสำเร็จนะครับ 4 turn ด้วยกัน สกิลนี้ก็สามารถกลับมาใช้ได้ใหม่ใน 4 turn เทียบกันแล้วฝั่งขวาเป็น reaction ที่ทำให้ strike back ก็คือเคาน์เตอร์นะครับหาได้ทั่วๆไป ที่ rank 7ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น Leader Aura ของฝ่าย Alacrity นะครับที่นอกจากเพิ่ม Attack 10% Defense 20%แล้วยังเพิ่ม Critical ขึ้นอีก 15%ด้วย โดย Alacrity นะครับตัวที่น่าสนใจก็จะมีลาวิยา เฟคอล นันกาว แล้วก็ตัว Nergal เอง ซึ่งไม่แน่ใจว่าตัวอื่นใน Aracity นะครับ ตัวไหนที่มี Leader Aura ที่เหนือกว่าเจ้า Nergal ไหมนะ ไม่แน่ใจว่าโคมีไหม แล้วก็ยังมี Lily Will กับอิกกี้นะครับที่ผมยังไม่ได้ ถือเป็น Leader Aura ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับ เพราะว่ามีตัวที่ใช้งานได้ดีหลาย ๆ ตัว ส่วนฝั่งขวาจริงก็เป็น skill โจมตีเป้าเดี่ยวที่ดีมากๆนะครับ คือ 150%แล้วก่อนการโจมตีนะครับจะทำการเพิ่ม buff Offensive Stance โดยจะเป็น buff ที่เพิ่มพลังโจมตีนะครับถึง 40%โดยคิดจากค่าพลังป้องกันกายภาพ แต่จะได้รับ damage เพิ่มขึ้น 8%ก็ถือเป็นท่าโจมตีที่แรงมากๆท่าหนึ่งนะครับของสายแท้ง ส่วน rank 9จะไปฝั่งซ้ายโจมตีปกตินะครับจะทำการปิดผนึก Active Skill ต่อศัตรูที่บาดเจ็บนะครับเลือดต่ำกว่า 70%เป็นเวลา 2 turn จริงๆฝั่งขวาก็ดีนะครับก็คือโจมตีปกติเนี่ยจะเพิ่ม Critical Damage 15%แต่โดยพื้นฐานของเจ้า Nergal อ่ะมันมี skill ที่เพิ่มอัตรา Critical น้อยมาก นอกจาก Leader Aura นะครับท่าเดียวเลย จึงคิดว่าการโจมตีปกติโจมตีเพื่อปิดผนึกจะดีกว่านะครับการโจมตีแบบ Critical ที่หวังผลยาก และที่ rank 11นะครับจะมีท่าโจมตีที่โหดมากๆท่าหนึ่งนะครับก็คือโจมตีเป้าหมายเดียวนะครับ 110%และ knockback ศัตรูตัวนั้นนะครับไปข้างหลัง 4 ช่องซึ่งเป็นท่า knockback ที่ไกลที่สุดในเกมนี้ หลังจากนั้นจะสร้าง damage เป็น AOE นะครับอีก3คูณ3ช่องจำนวน 50%และแปะ debuff ลด speed ลง 50 เป็นเวลา 1 turn อันนี้โดนทั้งหมดเลยนะครับของศัตรูทั้งหมด 9 ตัว damage รวมอาจจะไม่หวือหวาแต่ว่าการผลักถึง 4 ช่องแล้วก็แปะ debuff นะครับลด speed ได้ถึง 9 ตัวเนี่ย ก็ถือเป็น skill ที่น่าใช้มากๆ skill หนึ่งเพียงแต่ว่า cooldown ก็นานมากเช่นกันนะครับถึง 5 turn แล้วก็กิน cost ถึง 3 cost ส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นการตั้ง alert นะครับโจมตีเคาน์เตอร์กลับได้ด้วย damage 70%แต่ว่าระยะค่อนข้างแคบมากๆนะครับคือ 1 ช่องเป็นเครื่องหมายบวกรอบตัว ที่ถึงแม้นะครับจะสามารถเคาน์เตอร์ได้หมด 2 ครั้ง แต่ก็ไม่ค่อยคุ้มค่าที่จะอัพเท่าไหร่ โดยรูปแบบการเล่นของ Nergal นะครับจะมีหลากหลายมากๆนะครับรูปแบบหลักๆก็จะเป็น การมี skill สร้างโล่แล้วก็ cover ทีมได้สามารถแปะ debuff ได้รวมถึงแปะ Hangman Mark ได้ Leader Aura ของฝั่ง Aracity Reaction ที่ช่วยให้รอดชีวิตได้ และการโจมตีปกติที่สามารถปิดผนึก Active Skill ของศัตรูได้ เมื่อลงกับความสามารถ trait ที่มีความสามารถในการบล็อกที่ดีที่สุดในเกม Nergal สายนี้จะเป็นสายที่ถึกมากๆนะครับ แล้วก็ปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆ อีกสายนึงนะครับจะเปลี่ยนจาก skill ของ Leader Aura ของฝั่ง Aracity นะครับมาเป็น skill นี้ ที่เน้นการสะสม stack Bayonet Charge แล้วใช้ skill แปะ mark เพื่อโจมตีใส่ตัวที่มี Hangman Mark ด้วยการโจมตีปกติ และเพิ่ม damage กับดูดเลือดได้รวมทั้งยังคงสามารถสร้างโล่แล้วก็ปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ สายนี้เมื่อลงกับ trait ที่ 5 ดาวที่สามารถสะสม stack Bayonet ได้ถึง 2 stack นะครับ จะเป็นสายกึ่ง support นะครับที่สามารถโจมตีได้รุนแรงด้วย และสายสุดท้ายจะเป็นสายหมัดสั่งตายนะครับก็คือเอา skill cover ออกไปเลย แล้วยังคงใช้เป็น passive ที่เพิ่มประสิทธิภาพของ Bayonet Charge ต่อตัวที่มี Hangman ใส่ skill แปะ Hangman Mark และใส่ท่าที่โจมตีต่อเป้าหมายเดียวแรงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น skill แรกที่เกมให้มา หรือ skill สุดท้ายที่ rank 11 นะครับ ก็จะทำให้ตัวที่โดนต่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น damage เดี่ยวหรือว่า damage หมู่ จะได้รับ damage ที่สูงมากๆนะครับถึงตายได้เลยในหมัดเดียว แต่สายที่ผมสนใจจะเล่นมากที่สุดของเจ้า Nergal ก็จะเป็นสายที่สามารถปกป้องเพื่อนร่วมทีมได้ แปะ mark ได้รวมไปถึงมี damage ระดับหนึ่งนะครับโดยไม่ต้องใช้ skill เลยก็คือใช้แค่การโจมตีปกติอย่างเดียว และยังมี skill ยื้อชีวิตให้ด้วยอีกหนึ่ง skill นะครับ อาวุธที่ดีที่สุดของเจ้า Nergal ก็จะเป็น Newborn Blade นะที่จะเพิ่ม HP แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีนะครับตามปริมาณ HP ด้วย ถ้าใครสามารถหาเสื้อสีรุ้งตัวนี้มาได้นะครับก็จะยิ่งดีนะเพราะเพิ่มการป้องกันกายภาพในด้านหน้า แล้วก็ต่อต้านพวก debuff ประเภทลดการป้องกันทุกชนิดนะครับ ไพ่ฮาโร่ที่เหมาะกับเจ้า Nergal ก็จะเป็น Gift Blood Moon นะครับที่สามารถ Recovery ได้เวลา injure นะครับบาดเจ็บ หรือไม่ก็ Silence of the Hermit นะครับที่ลด damage ลงอีก 10% ทั้งหมดทั้งปวงนี้จะทำให้เจ้า Nergal เป็นสุดยอดแท้งแห่งการบล็อก และมี damage สูงเป็นระดับต้นๆของเกมนี้ด้วย เพียงแต่เงื่อนไขในความเก่งของเจ้า Nergal นะครับมันมีค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นมีดาวอย่างน้อยที่สุด 3 ดาวขึ้นไป เพื่อเก็บ stack Powerful Shield Charge ไปจนถึง 5 ดาวที่มีลด cooldown skill และต้องเล่นร่วมกับทีมที่สามารถแปะ Hangman Mark ได้นะครับ เพราะว่าการแปะด้วยตัวเองเนี่ยมันมีขีดจำกัดตรงที่ cooldown นานถึง 4 turn ซึ่งก็จะแนะนำให้เล่นคู่กับพวกนันกาวนะครับที่สามารถโจมตีปกติแปะ Hangman Mark ได้ หรือไม่ก็แก๊ง Hangman นะครับอย่าง Enforcer ที่สามารถแปะ Hangman Mark ได้ รวมไปถึง Stinger ก็สามารถแปะ Hangman Mark ได้เช่นกันนะครับ ตัวอย่างการเล่นเจ้า Nergal tag team กับเจ้านันกาวนะครับ เนื่องจาก skill ส่วนใหญ่เป็น instant นะครับก็คือสามารถใช้ได้เลยโดยไม่เสีย turn นะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะเริ่มต้นด้วยการที่จะปกป้องตัวไหนสักตัวนะครับ ก็เนี่ยสลับกันแล้วก็สร้างโล่พร้อมกับสามารถ cover ได้ จากนั้นทำการแปะ Hangman Mark นะครับศัตรูในระยะสูงสุด 5 ช่อง
攻勢をかけるぞ。
ちょっと待って。
させるか。
และหลังจากเข้า Nergal นะครับมาบล็อกแล้วก็สะสม stack ที่เป็น Bayonet เรียบร้อยแล้ว ก็ให้ทำการโจมตีใส่ตัวที่ติด Hangman Mark นะครับ ก็จะค่อนข้างแรงมากนะ ซึ่งตัวเมื่อสักครู่ก็ติด Hangman Mark มาจากการโจมตีปกติของเจ้านันกาวนะจึงเป็น combo คู่กันของพี่น้องคู่นี้ ต่อไปจะเป็นการแสดง combo หมัดสั่งตายของเจ้า Nergal นะครับ โดยเงื่อนไขก็จะมีสะสม stack Bayonet ไม่ว่าจะเกิดจากการบล็อกสำเร็จนะครับ หรือว่าอยู่ในพื้นที่สีฟ้านะครับจาก skill นี้ จากนั้นทำการแปะ mark นะครับใส่ศัตรู
攻勢をかけるぞ。
และเมื่อเงื่อนไขครบมีทั้ง mark แล้วก็ตัว stack Bayonet แล้วก็ทำการโจมตีด้วยท่าที่แรงที่สุดนะครับ
おしまいだ。
ก็จะได้ damage ประมาณนี้นะรวมๆเมื่อกี้ถ้าเกิดที่รวมที่เจาะเกราะด้วยก็ประมาณ
仕留めました。
5-6 พันเลยนะครับ อย่างไรก็ตามแม้เจ้า Nergal จะโดดเด่นทางการป้องกันแล้วก็การโจมตี แต่การใช้งานก็ถือว่าใช้งานได้ยากกว่าพวกตัวสาย Defender มาตรฐานอย่างเจ้าไมท่านะครับ จึงแนะนำว่าหลังจากได้มาอย่าเพิ่งเอาไปลงสนามก่อนขึ้นถึง 3 ดาวได้นะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้า Nergal ตัวแท้งที่เก่งตอน late game สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ